สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
อืมสวัสดีค่ะ
มากับทีมงาน กับแม่กับนา
สวัสดีค่ะ
ส่วนพ่อใหญ่
สวัสดีครับ
<laughs> สิไปอั่นถามเจเนาะสิไปกับนาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะนี่ล่ะลองไปถามเบิ่งเพิ่นคือบ่รับโทรศัพท์เฮาเนาะ
ครับ
ค่ะ สั้นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ปันจะไปขโมยของเขาอะ
<laughs> เอา
เขา
สิไปให้หน้าไปเป็นหมู่ค่ะ
ปาดโธ่มากันปักอีหุ่มแล้วคือดกคักดก
อยุ่ใส่
นี่ซ้ำชะ
ป้า ดเอาไปแกงสมนะ
เที่ยวเพิ่นบ่ว่างเนาะเฮาโทรมื้อเช้าเนาะ
หลายต้นพร้อมแล้ว
งาน
ค่ะ
ไปหาเพิ่นเลย
เนาะ
ครับ
นี่นี่ปลา
โอ้ย ได้ก็เอาเนาะค่ะท่านผู้ชมบ่ได้เฮาก็บ่เอา ค่ะ
เขาถ่ายนี่นะ
เฮาไปทางนี้บ่เฒ่า
นี่แต่ในซอยนี่
สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับ น้ำเชียร์กับหน้าครับพี่น้องเนาะ จะ พากันไป หาเจเลยครับผมเพราะว่าหลังจากที่โทรไปสองรอบเพิ่นกัด ปัดสายถิ่มครับพี่น้องเนาะเพิ่นอาจจะยากอยู่ครับผม ก็เลย มาเลยครับพี่น้องเนาะมาหาเพิ่นเลยครับผมไปถาม แนวทางตัวเลขเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ เพื่อได้โชว์ได้ลาภไปนำกันเด้อครับพี่น้องเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตอนนี้น้ำเชียร์ก็ กำลังจะไปครับผมครับเอา พี่น้องครับผมกับมา อ่ารอรับชมรับฟังกันเด้อครับพี่น้องเลขเจครับพี่น้องเนาะเลขเจในตลาดครับผมที่ว่าเพิ่นได้ ล่าง เก้าแปดแปดเก้าแล้วครับพี่น้องวันนี้ก็วันที่สิบห้าแล้วครับผมครับ น้ำเชี่ยก็ โทรมื้อเช้านี่สองรอบเพิ่นตัดสายทิมครับผมก็เลย มาหาเพิ่นเลยครับพี่น้องเนาะว่าเป็นยังไงครับผม ครับ จะคอยมารับชมรับฟังกันเด้อครับพี่น้องครับผม
ที่ทั้งหลาย
อันแต่ว่าเจ้ผู้เพิ่นนั่งอยู่นั่นเพิ่นก็ว่า อันดวงเธอมาถูกจังหวะพอดี
อืม
แปดเก้าเก้าแปดเนาะ
ทางพุ่นเพิ่นยังทันได้โทรมาบอก
อืมทางปุ่นเพิ่นทันได้โทรมาบอกบัดนี้โทรมามื้อเช้านี้ เพิ่นยากอีหลีเนาะ
อืมเพิ่นยากเพิ่นขายของเพิ่นยากหลาย
ยากหลายค่ะท่านผู้ชม
บอก เอฟ ซี ว่าก็บอกเพิ่นว่าอั่น กันรุ่นจนมื้อสุดท้ายพุ่นล่ะจักว่าเขาสิโทรมาตอนใด
เพิ่นว่าอั่น เขาเจ้าโทรมาบอกเนาะ
ครับ
เพราะว่าเธอเพื่อญาติเธอญาติบ่ให้เห็นหน้าเพิ่นดอก แบบอยากให้ เอฟ ซี ได้ยินเสียงนำเนาะ
แม่น
บัด เพิ่นว่าบ่ได้เป็นผู้บอกเลขเด้อเขาเจ้าโทรมาบอก อันบัดนี้
จังว่ามื้อนั้นเฮาไปจ๊ะเอ๋กันซื่อ
อืมจังหวะของเธอนั่นมา ถูกเปาะ
ๆอืม
เพิ่นว่าค่ะ
โอ้เพิ่นบอกในในเรียบร้อยแล้ว
อืม เพิ่นเว้าให้นั่นล่ะ
ครับพี่น้องเอฟ ซี ก็จะได้เข้าใจกัน
อืม แต่ว่าเฮาก็ว่าเพิ่นเพิ่นรู้อยู่ว่าเฮาโทรมาเพิ่นว่าเพิ่นยากแต่นี่ก็ยากอยู่นะเขียนรายการของเนาะ
ครับ
เอาถ้าเบิ่งก่อนค่ะท่านผู้ชม
ไปขายของก็
ครับ
ค่ะ
จน
นี่เดี๋ยวกินข้าวอยู่นี่ก่อนก็ได้
จนรุ่นจนสุดท้าย
อืมถ้ารุ่นจนมือสุดท้ายพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นว่าเอ่อเขาอยากโทรมาบอกช่วงใดก็โทรอ้ายเพิ่นว่าเนาะ
อืม
อ้ายเจ้เพิ่นว่าค่ะอยากโทรมาช่วงใดเขาก็โทรมาบอกเลขเขาเขาถือเขาก็ถือหลายไปกวมไปสิพาพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่กับหน้าไปกินข้าวค่ะโอ้ยแต่ว่าก็รอก่อนเนาะ
ครับรอก่อนเด้อครับพี่น้องมี
ค่ะ
มีความหวังอยู่ครับผม
อีกสองมื้อ
ครับผม
เพิ่นว่าโทรมาโลดเพิ่นว่า
สอง ครับ
เพราะว่าเพิ่นว่าก็ก็สิบ่รับนี่ยายไปสั่งโลดยายไปสั่งน้ำกินกับแม่ใหญ่เลยเดี๋ยวข่อยอัดนี่แล้วข่อยสิไปบอก เอฟ ซี กัน
กินร้านใดอ่ะ
นี่เด้แม่ใหญ่เคยไปอยู่ร้านแซ่บๆนี่
ร้านแซ่บ
อันก็เพิ่นสิบ่รับนี่เพิ่นบอกว่ายายก็เพิ่นสิบ่รับเพิ่นทันได้เลขเนาะ
เออเพิ่นยังพันได้เลขค่ะท่านผู้ชมคนเพิ่นนั่นยากอยู่แล้วก็อีกทางหนึ่งทางคุณเพิ่นก็บ่โทรมาเพิ่นก็ท่าคือกันกับเฮานี่ล่ะ
อืม อืมเพิ่นก็ท่าคือกันพี่น้อง
อ่าเพิ่นก็ท่าคือกันนี่ล่ะ
ค่ะเอาได้บ่ได้จังใดกะบ่เป็นหยังเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่า เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์ดีๆอันหน้าโปรไฟล์เป็นเป็นผู้ชายเนาะเพิ่นว่าอ่าเลขได้มายากๆเลขมันถูกเขามักสิบ่ค่อยอยากปล่อยเพิ่นว่า <laughs> คันเลขที่ว่าอันนั่นเพิ่นปล่อยมาหลายรอบอั่นแหม
อืม
เพิ่นก็คอมเมนต์ดีอยู่แม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ พูดว่าบังกรครับพี่น้อง
ก็ถามหมดเด้อค่ะถามว่ามื้อเช้านี้อันเพิ่นว่าเดะเถาะมื้อเช้าแม่บ่รับโทรศัพท์เพิ่นว่าแม่เลยเจ้นะเออก็เพิ่นก็เว้าดีเนาะมื้อเช้าแม่บ่รับโทรศัพท์เพราะว่ามันบ่ทันได้เทิงอีกอย่างหนึ่งแม่ก็ยากเพิ่นว่าทันได้ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมคันบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเพราะว่าโชคชะตามาอ่างวดเดียวเท่านั้นล่ะเนาะ
เอาแต่น้ำเชี่ยสิจังไดต่อไปครับผมถ้าจนมือเพิ่นบอกบ่เพิ่นว่ามื้อไหนสิบหกสิบเจ็ด
ค่ะ ก็ เพิ่นบ่บอกเดะเฒ่าเพราะว่าทางต้นขั้วนั่นบ่โทรบอกเพิ่น
บ่น้ำเชี่ยสิตามอีกรอบหนึ่งคือวันที่
ตามถึงหมดเลย
อ่าหมดเลยครับพี่น้องเนาะ
สิบหกสิบเจ็ด
เอาให้ความหวังหรือว่าเต็มที่ครับพี่น้องเนาะ
เออ
ครับสู้เต็มที่พุ่นละ
ก็สิบหกสิบเจ็ดพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แต่ว่าก็ก็ก็อยากโทรพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าก็ก็บ่อยากมาอีกเพราะว่า
จนว่าฮอดเที่ยงพุ่นละ
เหมือนกับแบบจั่งใดเนาะค่ะ แบบคือจั่งเราไปขออิหยังเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ให้เนาะพี่น้องเนาะ แบบคนที่ไปจั่งซี้มันก็แบบอึดอัดคักเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ นำเพิ่นก็เว้าดีนำอยู่ พี่น้องก็คงสิอ่านเกมออกเนาะอ่านใจออกแบบว่าเราไปแบบ
สถานการณ์คงจะรู้ดีพี่น้อง
แม่นค่ะท่านผู้ชม ทุกคนต้องเจอแบบนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ ไปแล้วเราอึดอัดแบบว่าเบิ่งสถานการณ์แล้วหน้าตาก็เว้ากันอยู่นั่นล่ะแต่ว่ามันก็นั่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะนี่ก็สิมาแจ้งให้พี่น้องฟังล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาก็สิโทรจนว่าสองมื้อนี่ติดเลย
ครับ
สิบห้านี่ก็คือว่างเปล่าแล้ว
อ่าสิบห้านี่บ่รู้แล้วว่าบ่ทันได้มา
ค่ะ เว้ากันตรงๆไปเลยว่าว่างเปล่าไปเลย
ครับ
ค่ะแล้วก็บ่ได้เฮาก็ตามสำนักที่เฮาเคยเห็นเนาะพี่น้องน้ำเชียก็เฮ็ดเต็มที่ค่ะแล้วก็จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเอาขอบคุณพี่น้องเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าว เอฟ ซี ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะมาแจ้งข่าวว่าบ่ได้มื้อนี้คือบ่ได้น้ำเชียก็สิลองวันที่สิบหกและสิบเจ็ดไปอีกค่ะสิบหกกับสิบเจ็ดไปอีกเนาะค่ะแจ้งข่าวให้ เอฟ ซี ค่ะตลาดเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะค่ะอยู่หนองหานนี่ล่ะสำหรับแม่ค้าของน้ำเชียเจเจที่เพิ่นให้ว่างหันเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เว้าดีอยู่ดอกค่ะมันเป็นดวงจังหวะของเธอมาซื้อของพอดีเธอก็ได้ยินค่ะทางนี้ก็รอคือกันเขาจะโทรมาบอกค่ะเขาคิดอยากโทรมาเขาก็จะโทรเพิ่นว่าโอ้เพราะว่าคันเฮาโทรไปจั่งซี้เขาก็บ่บอกคือกันเพิ่นว่าโอ้มันเป็นจั่งซี้ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะอ้ายอ้ายอ้ายเจ้เพิ่นบอกเลยเดะเฒ่า
อ่า
อืม
เพิ่นก็เว้านำ
แม่นเพิ่นเว้านำดีอยู่อ้ายเพิ่น
อืม
ดีดีหมดซุคนหั้นล่ะแต่ว่าแบบสถานการณ์นั้นเฮาเข้าไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พี่น้องก็สิอ่านเกมไปกับน้ำเชียอยู่ค่ะบางท่านเพิ่นก็ได้โตนเนาะน้ำเชีย <laughs> เอาค่ะท่านผู้ชมก็สิสู้ไปฮอดมื้อเลขออกพุ่นละได้บ่ได้ก็สิเว้าสู่พี่น้องฟังไปเรื่อยๆค่ะเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนเที่ยงพุ่นล่ะไป สวัสดีครับ